สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็คลิปนี้ก็จะพาไปชมทะเลหมอกกันนะครับไปชม ทะเลหมอกกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับ เราจะพามาดูธรรมชาติในตอนเช้าๆนะครับ นี่นะครับเรามาตรงสะพานกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับเรามาเดินมาดูธรรมชาติกันหน่อยนะครับ FC นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ FC ครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล้องสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็คือธรรมชาติที่สวยงามนะครับ FC นะครับ นี่นะครับก็จะ อันนี้นะครับซ้ายขวานับตั้งแต่ขวามือเรามาเลยนะครับ FC นะ ก็จะมี ภูผาแอกนะครับภูผาแอกนะครับนี่นะครับ FC ครับ ก็จะมีภูผาแอกนะครับ FC นี่นะครับเป็นขวามือนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้นะครับเป็นภูผาแอกนะครับ และตรง ไม่ใช่ครับขออภัย ขวามือจะเป็นภูหลวงนะผมพูดผิดนะครับขวามือนี่คือภูหลวงผมขอแก้นะครับขวามือนี่คือภูหลวงนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่นะครับที่มีหมอกอยู่ตรงกลางนี่นะครับก็คือภูผาเฮียนะครับ และซ้ายมือก็เป็นภูผาแอกนะครับซ้ายมือนะครับซ้ายมือก็คือ ภูผาแอกนะครับนะ สวยงามมากเลยในธรรมชาติตอนเช้าๆนะครับเมื่อกี้ผมก็ขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ภูผาแอกจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ภูผาเฮียก็จะอยู่ตรงกลางนะครับภูผาเฮียนี่นะครับ แล้วก็ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ FC นะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมี คลองห้วยบุงนะครับคลองห้วยบุงนะครับนี่นะครับก็ จะ ไหล นะครับ จะยาวไปนะครับผ่านนะครับองค์ปู่นะครับนะนี่คลองนี้นะครับก็จะผ่านหลังองค์ปู่หลังบ้านลุงป้านะครับผ่านหลังบ้านลุงบ้านป้านะครับแล้วก็นี่นะครับ ก็จะมีท้องทุ่งนานะครับท้องทุ่งนาสวยงามมากนะครับ FC นะครับผม ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับก็ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ FC นะ บนภูทั้งสามภูนะครับก็จะมี หมอกไหลผ่า เขาเรียกว่า เป็นสายยาวเป็นทางเลยนะครับพาดผ่านภูทั้งสามภูเลยนะครับตอนนี้นะครับ นี่ก็คือความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ FC นะครับ นี่นะครับ FC สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับกับ แสงสีเขียวนะครับ แสงสีเขียวกับ นะครับที่แสงแดดที่กระทบทุ่งนานะครับเป็นสีเขียวสวยงามมากเลยนะครับ FC นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ แสงสีเขียวนะครับ นะครับที่กระทบจากเขาเรียกว่าดวงอาทิตย์กระทบ ทุ่ง ยอดข้าวในทุ่งนานะครับ สวยงามมากเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศท้องทุ่งกับยอดหญ้านะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็ดูแสงแดดนะครับที่กระทบ ต้นข้าวในทุ่งนานะครับก็ตอนนี้นะครับข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับ FC ข้าวเริ่มออกรวงแล้วด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ FC ครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับ นี่นะครับ ครับแล้วขออนุญาตสักครู่นะครับ FC อ่านคอมเมนต์สักหน่อยนะครับนี่นะครับผม ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับนี่นะครับ คุณเอ๊ะนี่นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับการนี่นะครับ FC ธรรมชาติสวยงามนะครับ โอ้ FC ดูทางนู้นสิครับสายหมอกโอ้ยไหล สวยงามมาก นี่นะครับ สวยงามนะครับ FC ครับ เป็นบรรยากาศที่น่าชมมากเลยนะครับ สายหมอกตอนเช้าๆนะครับสายหมอกตอนเช้าๆกับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับต้นฮักด้วยนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับในบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับในขณะที่มีหมอกลงตอนเกือบทุกวันเลยนะครับช่วงนี้นะครับ มีหมอกลงเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้นะครับ นี่นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็มาชมบรรยากาศบนท้องทุ่งต่อนะครับ FC นะ นี่นะครับ คุณ SIRAPARATA นะครับก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณทิติการก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ